สวัสดีครับ ผมณัฐพล บัวไลนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของทักษะความเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลหรือเราเรียกว่า Digital Literacy กันนะครับสำหรับผมเองนะครับก็เป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Digital Literacy ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของวิชาวิทยาการคำนวณด้วยนะครับที่เด็กๆไทยรวมถึงทุกคนในปัจจุบันก็น่าจะต้องรู้เรื่องนี้นะครับคราวนี้เรามาดูกันว่า Digital Literacy คืออะไรเนอะนะครับถ้ามีคำถามแบบนี้ขึ้นมา หรือมีใครถามเราแบบนี้เนี่ยแล้วเรายังไม่รู้หรือยังไม่แน่ใจเนี่ยทำอย่างไรดีครับ ทำอย่างไรดีเอ่ยก็ต้อง ค้นหาถูกไหมฮะ ในเมื่อเรามีมือถือเรามีสมาร์ทโฟนเรามีคอมพิวเตอร์เรามีแท็บเล็ตอยู่ในมือ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถค้นหาสิ่งที่เราไม่รู้ได้เลยจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับนะดังนั้นถ้าเราลองพิมพ์คำว่า Digital Literacy คืออะไรลงไปในเว็บไซต์ Google เนี่ยเราก็จะเจอคำตอบเยอะแยะมากมายเลย นะและโดยทั่วไปเราก็จะค้นหาแบบนี้ถูกไหมครับและเราก็เลือกคำตอบที่อยู่ในหน้าแรกมาตอบ คราวนี้การที่เราเลือกคำตอบเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเว็บไซต์ไหนเนี่ยให้ข้อมูลได้ถูกต้องให้ข้อมูลได้ครบถ้วน นะหรือน่าเชื่อถือ นั่นแหละครับคือส่วนหนึ่งของ Digital Literacy ที่เราจำเป็นจะต้องรู้นั่นเองนะครับเป็นเพียงองค์ประกอบเดียวนะดังนั้นในการจะหาคำตอบจะตอบคำถามอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไปค้นหา Google เนี่ย เราจะต้องพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วย พิจารณาถึงแหล่งที่มาด้วยเอ๊ะใครเขียนใครพิมพ์เว็บไซต์อะไรใช่ไหมครับนะเพราะว่าข้อมูลบนโลกออนไลน์เนี่ยไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงเสมอไปยิ่งข้อมูลที่เป็นเรื่องของอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ นะยิ่งข้อมูลเก่าๆเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว นะครับดังนั้นเราก็ต้องพิจารณาหรือมีความรู้เกี่ยวกับ Digital Literacy ด้วยดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันเนอะนะครับDigital Literacy เนี่ยในเชิงของ องค์ประกอบของมันนะครับองค์ประกอบของมันที่กำหนดไว้โดยกพ.เนี่ยกำหนดไว้8ตัวด้วยกันนะครับ8ตัวนะเราเรียกว่าความฉลาดทางดิจิทัลนะครับหรือ DQ ซึ่งมีอะไรบ้างก็ดังนี้เลยก็คือขออนุญาตดูทางด้านซ้ายนะครับก็คือเรื่องของอัตลักษณ์ทางดิจิทัลนะครับ นะการแสดงความเป็นตัวตนทางด้านดิจิทัล เช่นเราอาจจะมีภาพถ่ายออนไลน์มี Account ส่วนตัวในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ Digital Use นะครับใช้อย่างไรถึงจะ ถูกต้องเหมาะสมนะครับความปลอดภัยในโลกดิจิตอลนะครับการป้องกันภัยในโลกดิจิตอลนะครับทางขวามือเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็คือเรื่องของการรู้สิทธิในโลกดิจิตอลนะครับ Digital Rights นะรู้เรื่องของลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับเวลาเราเอาข้อมูลมาใช้เราก็ต้องรู้ไม่ใช่ว่าจะเอาข้อมูลทุกอย่างจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ได้เลยนะเพราะว่าบางทีก็จะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นวิดีโอไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับ การรู้ดิจิตอลนะครับนะแล้วก็เรื่องของการสื่อสารในโลกดิจิตอลแล้วก็ความฉลาดทางอารมณ์ในโลกดิจิตอลนะครับซึ่งนี่คือองค์ประกอบของคำว่าความฉลาดทางด้านดิจิตอลหรือ DQ นั่นเองแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงในประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือ Digital Literacy นั่นเองนะครับหรือการรู้ดิจิตอลนะครับว่าคืออะไรเราไปดูกันเลยนะครับอันนี้ก็คือความหมายที่หามาจากอินเทอร์เน็ตเนอะจากสำนักงานกพ.นั่นเองนะครับสำนักงานกพ.บอกว่า Digital Literacy เนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ 9 ด้าน 9 ประการเนอะที่ เป็นทักษะที่เราจะต้องรู้นะแล้วก็คนไทยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหรือทุกคนเนี่ยก็ควรจะมีทักษะด้านนี้นะครับก็คือ 1 เรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ นะครับ 2 การใช้งานอินเทอร์เน็ตครับ 3 การใช้งานเพื่อความมั่นคงปลอดภัย นะ 4 การใช้โปรแกรมประมวลผลคำ 5 โปรแกรมตารางคำนวณหรือที่เราคุ้นๆก็คือพวก Excel พวก Google Sheet พวกนั้นเนอะ การใช้โปรแกรมนำเสนองานเห็นไหมครับนี่ส่วนตรงกลางนี่คือโปรแกรมพื้นฐานสำนักงานที่เราใช้กันอยู่ใช่ไหมครับนะเราก็ต้องมีทักษะด้านนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของการใช้โปรแกรมสร้างสื่อดิจิตอลนะครับการทำงานร่วมกันแบบออนไลน์ แต่ก่อนเราอาจจะไม่มีแบบนี้แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันรองรับเราหมดแล้วใช่ไหมครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเรามีโปรแกรมที่สามารถทำงานออนไลน์ได้ซึ่งเดี๋ยวจะยกตัวอย่างในลำดับถัดไปนะครับและก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการใช้ดิจิตอลเพื่อความมั่นคงปลอดภัยนั่นเองคราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับก่อนที่จะไปดูอีกนิดหนึ่งนะก็อยากจะ เน้นย้ำให้เห็นว่า ความฉลาดทางด้านดิจิตอลหรือ DL เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราบรรจุไว้ในหลักสูตรวิทยาการคำนวณนะครับของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งมีองค์ประกอบหลักนะครับ Computing Science มีองค์ประกอบหลักอยู่ 3 เรื่องที่เด็กๆไทยจะได้เรียนรู้ก็คือเรื่องของ Computer Science นะการเขียนโปรแกรมนะครับการแก้ปัญหาด้วยการใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่อง ICT เราไม่ได้ทิ้งเนะเรื่องของการจัดการการประมวลผลการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลนะครับแล้วก็สุดท้ายที่เพิ่มเข้ามานะในหลักสูตรเดิมไม่ได้ระบุไว้ก็คือเรื่องของ Digital Literacy นั่นเองเพราะเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย โลกออนไลน์เนี่ยไม่ได้มั่นคงปลอดภัยเสมอไปใช่ไหมครับและเราก็ควรจะมีความรู้ด้านนี้เพื่อป้องกันตัวเราเองและก็เป็นความรู้สำหรับนักเรียนที่จะเอาไปป้องกันและก็เรียนรู้เอาไปใช้ในโลกอนาคตของเขาด้วยนะครับ เอาละนี่คือสิ่งที่มันเชื่อมโยงกันเนอะ แล้วทำไมเราต้องรู้ Digital Literacy ล่ะแน่นอนครับ อันนี้ก็จะพูดถึงว่าในโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเราให้ concept ง่ายๆคือมันไม่มีอะไรแน่นอน นะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วหมายความว่าอะไรเราไม่รู้ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นในยุคที่โควิดเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าโควิดมันจะรุนแรงแล้วก็สร้างความเสียหายกับประเทศหรือโลกของเราขนาดนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไม่คิดเลยว่ามันจะมีโรคแบบนี้เกิดขึ้นนะแล้วในปีต่อไปหรือในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้นะเราเรียกว่าโลกในยุค VUCA World นะก็คือเราไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่สามารถคาดเดาไม่สามารถกำหนด วางแผนอะไรได้แน่นอนเลยต้องเปลี่ยนสถานการณ์ตลอดเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนวิธีการตลอดตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะมีไว้ก็คือทักษะเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็การปรับตัวนั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือถ้า เรานึกถึงวิชาคอมพิวเตอร์ที่เราเรียนมาในอดีตเนี่ยเราเรียนอะไรมาบ้างล่ะ หลายคนอาจจะเคยใช้พวกโปรแกรมตัดต่อวิดีโอโปรแกรม ตัดต่อตกแต่งรูปภาพทั้งหลายใช่ไหมครับ และถ้าสมมุติว่าณวันนี้ ลองถามเด็กๆณวันนี้เด็กๆณวันนี้หรือตัวเราเองเนี่ยถ้าเราต้องการถ่ายรูปสักรูปหนึ่งแล้วก็ ให้หน้าเราเนียนๆสวยๆขาวๆเนี่ยเราจำเป็นยังต้องใช้โปรแกรมพวกนั้นอยู่ไหมที่เราเรียนมาในอดีต นะครับ แน่นอนเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปได้แล้วได้รูปสวยๆตามเราต้องการแล้วหรือถ้าเราถ่ายคลิปวิดีโอเราอยากจะตัดต่อก็ตัดต่อบนมือถือได้แล้วถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย บางอย่างทักษะบางอย่างในอดีตเนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้ในอนาคตทั้งหมดแต่ทักษะที่เราใช้แน่ๆเลยก็คือเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ นะครับไม่ว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาเราก็สามารถปรับตัวแล้วก็เรียนรู้เข้ากับสิ่งนั้นๆได้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นี่คือเรื่องของ Digital Literacy ที่เราต้องรู้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ไปที่มาอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ Digital Literacy ก็คือเรื่องของ ความมั่นคงปลอดภัย นะครับในตัวเราเราจะพบว่าปัจจุบันเนี่ยมันมี call center แก๊ง call center มีการล่อลวงต่างๆมากมาย นะครับพวกนี้ก็ใช้หลักการอะไรใช้เรื่องหลักการของความกลัว ของคนนะครับ ความโลภของคนนะครับดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องรู้หรือผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเนอะคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนี่ยอาจจะ ไม่รู้หรือไม่เข้าใจ สิ่งเหล่านี้เพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่ได้มีคำว่า Digital Literacy เข้ามาเพราะว่ามันมาพร้อมกับเทคโนโลยีใช่ไหมครับ นะดังนั้นเราก็ควรจะ ช่วยเหลือกันนะครับให้คำแนะนำซึ่งกันและกันว่าเอ๊ะถ้าได้ข้อความอะไรแปลกๆมาเนี่ยอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงกลลองตั้งสติดูก่อนนะมีใครโทรมากลางค่ำกลางคืนเนี่ยบอกว่าเกิดเหตุอะไรเนี่ยลองตั้งสติดูให้ดีก่อนนะว่าจริงไหมนะครับอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยถูกหลอก นะครับถูกหลอกจากสถานการณ์เหล่านี้ นี่แหละคือสิ่งที่ทำไมเราต้องรู้ Digital Literacy นะครับหรือเหตุการณ์ในอดีตต่างๆนานาที่เกิดบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย นะครับ แล้วหลายๆคนก็ไปหลงเชื่อนะครับหรืออาจจะไม่หลงเชื่อก็ตามแต่ว่าสร้างความเสียหายให้กับบุคคลเหล่านั้นมามากมายแล้วนะครับดังนั้นก่อนจะโพสต์ก่อนจะแชร์ก่อนจะเชื่ออะไรเนี่ยก็ต้องตั้งสติต้องกลั่นกรองอันไหนไม่ชัวร์ก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับตรวจสอบง่ายๆครับ นะถ้าเป็นรูปภาพก็ ใช้การค้นหาบน Google ใช้ โซเชียลมีเดียใช้สื่อออนไลน์ของเราให้เกิดประโยชน์เรา แน่นอนเราจะพบกับข้อเท็จจริงแน่นอนนะครับ นะหรืออาชญากรรมต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับพวกนี้นะ หรือเราไม่รู้ว่าณวันหนึ่งเราจะมีการเทรดคริปโตนะคริปโตแบบนี้นะฮะทั้งที่ในอดีตมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ เด็กๆก็เติบโตมาพร้อมกับสิ่งพวกนี้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องปลูกฝังแล้วก็ ต้องสร้างความเข้าใจนะครับสร้างความเข้าใจให้เกิดกับเด็กๆของเราดังนั้นนี่คือทำไมเราต้องรู้ดิจิตอลนะครับนี่คือเทคโนโลยีที่เกิดใหม่นะครับในโลกปัจจุบันในยุคปัจจุบันใช่ไหมหรืออันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่า แต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะทำ Presentation ด้วย PowerPoint ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำด้วย PowerPoint แล้วเพราะว่า มันไม่ค่อยสะดวกเนอะมันไม่ออนไลน์มันแชร์ร่วมกันไม่ได้แล้วก็มันทำให้สวยงามเนี่ยค่อนข้างยากใช่ไหมครับหลายๆคนก็มาใช้ Canva ใช่ไหมหรือจะตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรที่มัน perfect หรือว่า advanced นะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้มือถือเราตัดต่อก็ได้นะเช่น CapCut นะการทำงานออนไลน์ก็มีเครื่องมือออนไลน์เยอะแยะมากมายนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกยุคปัจจุบันครับ แล้วถามว่าใครต้องรู้ดิจิตอลได้ต้องรู้ดิจิตอลบ้างแน่นอน นะตรงนี้ทุกคนน่าจะตอบได้แล้วว่าก็คือทุกคนเนี่ยต้องรู้ Digital Literacy ใช่ไหมครับ ต้องรู้ DL ถึงจะ เขาเรียกว่า ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมั่นคงปลอดภัยเนอะนะครับไม่ตกเป็นเหยื่อด้วยแล้วก็สามารถรู้เท่าทันสื่อทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น ทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตครับคราวนี้เรามาดู Digital Literacy ทั้ง 9 ด้านกันเนอะ นะครับด้านแรกในการใช้คอมพิวเตอร์แน่นอนครับการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมัน เป็นทักษะพื้นฐานของ คนในยุคปัจจุบันไปแล้วนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย แต่เดิมเนี่ยเราอาจจะมีการสอนแบบหนึ่งนะปัจจุบันเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราก็ควรจะปรับเปลี่ยนให้มันทันสมัยเนอะอย่างเช่นเจ้าเครื่องนี้เจ้ากล่องนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเรียกว่า CPU นะหลายๆคนอาจจะเรียกว่ากล่อง CPU ซึ่ง มันยังอยู่ในหนังสือเรียนของเราเลยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยการเรียกแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วมันอาจจะถูกต้องในอดีตแต่ปัจจุบันเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว นะครับก็ต้องเรียกให้ถูกต้องเรียกให้ถูกต้องเข้าใจมันให้ถูกต้องเนอะนะครับเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์นะครับการใช้งานต่างๆด้านต่างๆเอ๊ะคอมพิวเตอร์มีปัญหาเนี่ยต้องแก้อย่างไร นะเปิดไม่ติดทำอย่างไรพิมพ์งานไม่ได้ทำอย่างไรอันนี้คือความรู้พื้นฐานที่เราทุกคนจะต้องมีเนอะนะควรจะมีนะครับนะหรือเจ้าแผ่น CD ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันถูกยกเลิกไปแล้วเมื่อ 15 พฤษภาคม ปี 2018 นะครับ นะถ้าปัจจุบันเรายังใช้อยู่หรือหน่วยงานยังใช้อยู่แน่นอนครับเราจะไปหาซื้อที่ไหนใช่ไหมครับ นะก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ที่มันทันสมัยขึ้นที่มันอยู่ในยุคสมัยนั้นๆ ใช่ไหมครับนะหรือคอมพิวเตอร์ทำงานช้าจังเลยเราจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้นจะซื้อใหม่เลยไหม หรือมันมีวิธีการแก้ไขอย่างไรปัจจุบันเนี่ยการทำงาน ช้าหรือเร็วของคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่อุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งเท่านั้นอาจจะอยู่ที่ แรมอาจจะอยู่ที่ CPU ส่วนหนึ่งที่เร็วขึ้นก็คือเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลบน เครื่องมือเก็บข้อมูลด้วยนะครับแต่เดิมเราใช้แบบ จานเข็มก็คือตัว hard disk HDD นั่นเองแต่ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยี SSD มาแล้วทำให้มันประมวลผลเร็วขึ้น นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะ ต่อไปการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับแน่นอนอย่างที่บอกไปเราอยากรู้อะไรเราหาจากอินเทอร์เน็ตได้เลย การใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราอาจจะบอกว่าไม่เห็นมีอะไรยุ่งยากเลยนะแต่เราก็ควรจะรู้เบื้องลึกของมันว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้มัน มีประสิทธิภาพที่สุดอย่างเช่นการใช้คำค้นหา นะการใช้คำค้นหา การใช้คำเชื่อมนะ and or นะครับการ ค้นหาแบบมีเงื่อนไขนะอย่างเช่นเราต้องการค้นหาคำว่า Digital Literacy คืออะไรเนี่ยเราเปิดไปเราเจอเว็บไซต์เยอะแยะมากมายเลย นะบางคอนเทนต์ที่อยู่หน้าแรกมันอาจจะถูกเขียนมาแล้วเมื่อ5ปี10ปี นะครับเอ๊ะทำอย่างไรอยากได้ข้อมูลใหม่ๆทำอย่างไรอยากจะได้ข้อมูลจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะฮะเราก็ใส่เงื่อนไขเข้าไป นะนี่คือเทคนิคพื้นฐานที่ เราน่าจะต้องรู้แล้วก็ใช้เป็นนะครับนะหรือการใช้ เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาแล้วเราเจอกับภาพภาพนี้ที่มีคนเอาภาพมาประกอบข้อความแล้วก็เขียนอธิบายอะไรสักอย่างเนี่ย นะ เราจะเชื่อทันทีไหม นะหรือเราจะตรวจสอบมันก่อนดี นะครับนี่ก็คือ Digital Literacy เช่นเดียวกันถ้าเชื่อไปเลยเนี่ยควรจะเชื่อหรือเปล่าหรือเห็นคอมเมนต์เยอะๆมีคนเชื่อเต็มไปหมดเลยเราก็เชื่อตามไหม หรือถ้าเราจะตรวจสอบให้แน่ใจก่อนที่เราจะเชื่อหรือเราจะแชร์เนี่ยเราทำอย่างไรนะครับ ถ้ามีรูปภาพแน่นอนเราก็เอาภาพไปค้นหา ระบบเนี่ยมันก็ค้นหาเปรียบเทียบให้ว่าภาพภาพนี้มันคล้ายคลึงหรือเป็นภาพจากที่ใด ใช่ไหมฮะ นะเพื่อป้องกันการที่ เอาภาพนั้นมาหลอกลวงนะครับแบบนี้เป็นต้นเนอะ นะหรือเราอยากได้เอกสารที่เป็นได้เอกสารเป็น PDF มาเนี่ยอยากจะแปลงเป็น Word เนี่ยทำยังไงดี นะเป็น PDF สัก 20-30 หน้าจะมาพิมพ์ตามก็ไม่ไหวใช่ไหมฮะ เอ๊ะอยากได้เป็น Word แต่ขี้เกียจพิมพ์ตามทำอย่างไรดีครับมันก็มีเครื่องมือมากมายที่จะทำให้เจ้า PDF ของเราเนี่ยกลายเป็นตัว Document ได้ นะครับก็บริการบนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ นะมีแน่นอนครับบริการบนอินเทอร์เน็ตนะอยากจะทำอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมละ นะครับลองกดปุ่มค้นหานะครับพิมพ์ keyword ลงไปค้นหามันมีบริการทั้งหลายทำแบบออนไลน์ได้เลย นะฮะไม่ว่าจะจัดการเอกสารจัดการรูปภาพหรือทำงานในรูปแบบอื่นๆก็ตาม นะครับหรือปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมี AI เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นรวมทั้งเรื่องของการจัดการศึกษาด้วยใช่ไหมครับ นะปัจจุบันนี้เราลองเล่นหรือยังถ้ายังไม่ลองเล่นก็ต้องลองดูนะเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ ถ้าเป็นครูก็จะได้เอาไปคุยกับเด็กๆเอาไปแนะนำเด็กๆได้นะถ้าเราใช้ LINE อยู่แล้วเราลอง add เจ้าตัวนี้เข้าไปหรือถ้าเราจะใช้ ตัว Open AI หรือ ChatGPT ก็ได้ ลองดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง นะครับ นะ AI ใช้ไม่ยากนะอยู่ใกล้ตัวเรามากๆแล้วด้วย นะครับการใช้งานเพื่อความมั่นคงปลอดภัยนะใช้อย่างไรดีนะครับอย่างแรกเลยต้องบอกว่าไม่มีที่ใดบนอินเทอร์เน็ตที่การันตีได้ว่าปลอดภัยแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันปลอดภัยก็ตาม นะครับอย่าไปเชื่อเนะดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรเราต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด นะมันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะไม่ใช้โลกออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็น mobile banking ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับแต่ต้องป้องกันตัวเองให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของรหัสผ่าน นะครับการใช้อีเมลเนี่ยอีเมลสำคัญมากเพราะว่าปัจจุบันเราเนี่ยใช้อีเมลผูกกับ Account ต่างๆมากมายนะในการสมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรต่างๆ Line อะไรพวกนี้นะฮะ ดังนั้นรหัสผ่านอีเมลก็ไม่ควรจะไปซ้ำกับรหัสผ่านอื่นๆนะครับ นะแล้วก็ตั้งให้แน่นหนานะให้คาดเดายาก นะครับแน่นอนครับมิจฉาชีพเนี่ยจะอาศัยความไม่รู้ความประมาทของเราความโลภความกลัวของเราดังนั้นก็ต้อง ตั้งสติ ให้ดีนะตั้งสติให้ดีนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะ ตามข่าวที่ผ่านมาเราบอกว่าเอ๊ะ พวกนั้นเนี่ยเชื่อไปได้ยังไงแต่พอมันเกิดกับเราจริงๆเนี่ยเราอาจ จะขาดสติไปก็ได้ นะเพราะอะไรเพราะ มิจฉาชีพจะอาศัยความโลภของเราความกลัวของเรา นะเช่นมีข้อความเมลจากธนาคารส่งมาว่าไอ้บัญชีของคุณเนี่ยไม่ปลอดภัยนะกดลิงก์นี้เข้าไปเพื่อเปลี่ยนรหัสผ่าน ถ้าเรากลัวและรีบทำทันทีโดยไม่มีสติเนี่ยเราอาจจะ เกิดความเสียหายกับทางการเงินของเราได้ใช่ไหมครับ นะเพราะว่ามีคนถูกหลอกมาแล้วแบบนี้เนอะ เราต้องตั้งสติเนอะอาจจะเข้าเว็บไซต์อะไรก็ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับว่ามันปลอดภัยไหมนะครับ เอาล่ะเรามาดูเรื่องหัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของการใช้โปรแกรมประมวลคำตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นโปรแกรมที่อยู่ในการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วเนอะ แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ใช้มันลึกซึ้ง นะครับ อย่างเช่นปัจจุบันเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถ พิมพ์ด้วยเสียงได้แล้วนะไม่ต้องพิมพ์ ด้วยคีย์บอร์ดแล้วนะพูดไปมันก็พิมพ์ตามเรานะครับ นะหรือการแชร์การเผยแพร่ นะ การแชร์ในเลเวลไหนที่จะเหมาะสมนะแชร์ให้เขาแก้ไขได้หรือแชร์เพื่อดูอย่างเดียวแชร์เพื่อทำงานร่วมกัน นะครับหรือในโหมดอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยทำก็คือเรื่องของการใช้ พวก mailing list นะครับนะในการทำเกียรติบัตรอันนี้พวกนี้ก็รู้ไว้ก็ดีนะหรือเรื่องของการทำสารบัญนะเวลาเราทำรายงานทำ อะไรต่างๆที่มันเป็นเล่มแล้วก็ต้องมีสารบัญเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะใช้หลักการวิธีการพิมพ์สารบัญเองแต่ว่าในโปรแกรมประมวลคำเนี่ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมือทำสารบัญอยู่แล้ว ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะ ถ้าสารบัญเรามีเล็กน้อย ไม่เกิน1หน้าเนี่ยพิมพ์เองก็ได้ แต่ถ้ามันมีหลายหน้า 2-3 หน้าเนี่ยใช้เครื่องไม้เครื่องมือนี้ช่วยก็จะดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเนื้อหาเราขยับไปหน้าหนึ่งเนี่ยต้องไปนั่งแก้เลขใหม่มันก็ลำบากใช่ไหมครับ นี่คือตัวอย่างนะฮะ การใช้โปรแกรมตารางคำนวณ นะหรือเจ้าโปรแกรมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น Excel หรือ Google Sheet ต่างๆเนี่ยก็คือโปรแกรมตารางคำนวณนะครับใช้ทำอะไรใช้เก็บข้อมูลต่างๆในรูปแบบของตารางเนอะเช่นผมเก็บข้อมูลในรูปในข้อมูลคะแนนนักเรียนแบบนี้เป็นต้นนะฮะนะหรือจะเอาไปเชื่อมโยง นะใช้ Excel เนี่ยเป็นฐานข้อมูลใช้ชีตเป็นฐานข้อมูล นะครับแล้วก็ทำเป็นเว็บไซต์เพื่อดึงข้อมูลเหล่านั้นมาโชว์ตามเราต้องการได้ เว็บไซต์แบบนี้ทำยากไหมก็ทำไม่ยากหรอกครับนะจริงๆอาจจะยากสำหรับมือใหม่แต่ถ้าเราทำแล้วไม่ยากหรือเราอาจจะใช้ AI ที่พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ย นะ Open AI ChatGPT เนี่ยเขียนโค้ดให้เราก็ได้ นะครับเขียนโค้ดให้เราได้หน้าตาแบบนี้เลยแล้วเราก็เอามาใช้ได้เลยนะฮะ หรือเราจะใช้ตัวLooker Studio นะครับตัวนี้ในการแสดงผลข้อมูลจาก สิ่งเราเก็บได้จาก Google Form นะหรือจะเป็น Google Sheet Excel อะไรได้หมดเลยนะครับแสดงในมิติต่างๆที่เจ้าตัว Google Form หรือ Google Sheet ทำไม่ได้ นะครับนี่ก็คือ Looker Studio ของ Google เช่นเดียวกันนะครับ การใช้งานโปรแกรมนำเสนอครับแน่นอนครับมันมีโปรแกรมนำเสนอเยอะแยะมากมายเราก็เลือกใช้อันไหนที่สะดวกถูกไหมซึ่ง ในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราให้เด็กนำทำโปรแกรมนำเสนอเนี่ยหลายๆคนเนี่ยหรือในโรงเรียนในห้องคอมที่มี อินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้ Canva แหละ นะแต่ในอนาคตก็อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออื่นที่ดีกว่านี้ที่สะดวกกว่านี้ก็ได้นะครับดังนั้นการใช้โปรแกรมนำเสนอเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยดังนั้น ก็ต้องเรียนรู้ไว้แล้วก็เอามาปรับใช้ให้ได้ นะฮะหรือการทำงานร่วมกันแบบนั้นนะครับ การใช้โปรแกรมสร้างสื่อดิจิตอลนะครับก็ ในบทบาทของผมเองที่เป็นครูเนี่ยก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณครูต้องมีนวัตกรรมประเภทสื่อของเราเองเพราะเราเป็นครูนะ เป็นครูผู้สอนนะ สื่อของเราเนี่ยอาจจะเป็นชีตอาจจะเป็นเอกสารอาจจะเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์อาจจะเป็นสื่ออะไรก็ตามแต่ว่า เราต้องมีนวัตกรรมประเภทสื่อครับ นะครับแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราผ่านโควิดมาแล้วเราก็อยากจะให้คุณครูเนี่ยมีสื่อหลักที่มันเป็นสื่อออนไลน์ประเภทเว็บไซต์เพราะเว็บไซต์เนี่ยมันเข้าได้สะดวกเนอะเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย เด็กไทย น่ามากกว่า 95% แหละต้องเข้าอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้ว นะครับในอนาคตเพราะว่าเทคโนโลยีมันเติบโตเร็วแล้วก็ เด็กๆของเราเนี่ยก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับมีความเชื่อว่าอย่างนั้น นะฮะ ก็อยากให้สื่อเป็นเว็บสื่อนั้นเป็นเว็บไซต์แต่เว็บไซต์ก็มี2ด้านนะถ้าทำไม่ดีทำไม่สมบูรณ์เนี่ยทำไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็เกิดผลเสียต่อผู้เรียนได้ นะแต่ถ้าทำดีเนี่ยเกิดประโยชน์ต่อ นักเรียนเราด้วยแล้วก็คนอื่นๆที่สนใจด้วย นะครับเว็บไซต์ปัจจุบันก็ทำง่ายๆครับทำจาก Google Site ก็ได้ นะครับทำจาก Google Site เนื้อหาต่างๆภายในเนี่ยก็มาจากสื่อประกอบที่คุณครูมีอยู่แล้วอาจจะเป็น Document อาจจะเป็นเอกสารอาจจะเป็น PDF อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆที่เอามาลงในเว็บไซต์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์อาจจะใช้ Canva มาช่วยทำให้มันสวยงามมากขึ้นอาจจะใช้สื่อเหล่านี้มาประกอบทำให้มันเป็นบทเรียนที่สมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าสื่อการเรียนการสอนของเราเนี่ย ถ้ามันเป็นเว็บไซต์อย่างเช่น Google Site เนี่ยมันสามารถจัดให้ครบกระบวนการได้ก็คือเอา Google Form มาทำเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน เอา Quizlet Quizizz Kahoot เนี่ยมาทำเป็นเกมภายในกิจกรรมของเรา เอา Edpuzzle มาทำเป็นคลิปวิดีโอให้เด็กดูแล้วก็ตรวจสอบสถานะถ้าเอา AnyFlip มาทำเป็นการแสดง e-book ให้สวยงามนะครับ เอา Live Worksheet มาทำใบกิจกรรมให้มันแบบว่าทำแบบออนไลน์ได้ง่ายและสะดวกเห็นไหมฮะเอามาประกอบกันบนเว็บไซต์ของเราก็จะได้สื่อที่สมบูรณ์ครบถ้วน ครบทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบก็คือตั้งแต่ทดสอบก่อนเรียนจนกระทั่งถึงทดสอบหลังเรียน นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถใช้ AI ช่วยนะในการสร้างสื่อได้อยากจะได้โจทย์ ฟิสิกส์สักเรื่องหนึ่งเนี่ยก็ให้คำถามไป แล้วก็จริงๆอาจจะเอาไม่ได้เอามาใช้ได้โดยตรงนะก็ต้องเอามาปรับนะครับ เอามาปรับด้วย นะครับ AI ก็สามารถออกแบบรูปภาพได้นะครับอยากได้รูปภาพอะไรที่แบบกลัวจะผิดลิขสิทธิ์จังเลยก็ให้ AI มัน generate ขึ้นมาให้เรานะครับ การทำงานร่วมกันแบบออนไลน์นะครับก็ปัจจุบันมีเครื่องไม้เครื่องมือหลักๆหลายตัวโดยเฉพาะถ้าใครใช้ Google Drive อยู่เนี่ยเราก็สามารถใช้แชร์พวกเอกสารต่างๆออนไลน์ให้ทำงานร่วมกันได้ นะครับถ้าเด็กๆทำงานกลุ่มแต่ไม่อยากมาเจอกันก็ใช้ Google Meet ใช้ Zoom ในการออนไลน์ร่วมกันแล้วก็พิมพ์เอกสารร่วมกันบน Google Doc ที่แชร์ นะครับที่แชร์เพื่อแก้ไขร่วมกันCanva ก็แชร์แล้วก็ไขร่วมกันได้ นะครับการใช้ดิจิตอลเพื่อความมั่นคงปลอดภัยนะครับก็อย่างเช่นพวกการตั้ง password เนี่ยเราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่า password ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น password อีเมล password Facebook Line YouTube หรืออะไรก็ตามนะครับ นะ password เข้า account อะไรทุกอย่างเนี่ยลองไปดูซิว่ามันปลอดภัยแค่ไหน นะจากเว็บไซต์ตรงนี้นะมันก็จะให้บริการเรื่องของการประมวลผลว่า password นี้มันมีความมั่นคงแค่ไหนปลอดภัยแค่ไหนนะครับใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะ แฮ็กเข้าระบบได้อะไรประมาณนี้นะฮะ นะแอนตี้ไวรัสควรใช้อย่างไรนะครับนะใช้อย่างไรถึงจะปลอดภัยไม่ใช่ว่ามีกี่ตัวก็ติดไปเลยเท่านั้นตัวนะครับยิ่งติดมากคอมพิวเตอร์ยิ่งทำงานหนักนะครับแล้วเป็นที่ไปที่มาของการทำให้คอมพิวเตอร์มันทำงานช้าด้วยนะฮะ ก็เลือกสักตัวที่เหมาะสมนะครับเจอหน้าต่างแบบนี้ต้องทำอย่างไรนะจะคลิกเข้าไปเลยไหม นะครับหรือจะย้อนกลับออกมาไปเลือกเว็บไซต์อื่นดี นะอันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับแน่นอนครับถ้ามันเตือนอย่างนี้ก็ไม่ปลอดภัยแน่นอนก็อย่าฝืนเลยดีกว่า นะฮะ ก็ไปเลือกเว็บไซต์ที่มันมีความปลอดภัยดีกว่า นะครับหรือการโหลดโปรแกรมหรือแอปต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังเนอะนะการโหลดแอปจาก Google Play จาก Play Store จาก App Store อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะลองดูที่ไปที่มาดูซิว่าใครสร้าง นะอย่างเช่นเว็บไซต์นี้เนี่ยแน่นอนก็ผู้สร้างก็คือตัวปตท.นะปตท.สร้างเนี่ยอันนี้ก็คือเชื่อถือได้แต่ว่าถ้าสมมติเราไปเจอเว็บเจอแอป Cafe Amazon ที่เขียนว่าณัฐพลผู้สร้างเนี่ย พอโหลดมาปุ๊บระบบมันให้กรอกข้อมูลสมาชิกนะชื่อนามสกุลวันเกิดเลขประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ย นะฮะ เสร็จเลยครับ นะมันได้ข้อมูลเราไปเลยนะต้องระมัดระวังให้ดีนะ หลายคนมีเครื่องปริ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่โรงเรียนเนี่ยนะฮะต้องดาวน์โหลดใช่ไหมฮะ ดาวน์โหลดตัว driver มาติดตั้งเอ๊ะ พอค้นหาคำว่า driver ขึ้นมาเนี่ยมันเจอเว็บไซต์ หลายเว็บไซต์เลยเว็บไซต์ไหนน่าเชื่อถือล่ะ นะ ณัฐพล.fsan.com อย่างเงี้ยนะหรือ fsan.com อย่างเงี้ยอันไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน นะครับต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับอันนี้ก็คือ Digital Literacy ที่เราควรจะรู้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือในการสร้าง short link แล้วก็ QR code ก็ลองเอาไปใช้ดูนะฮะ และสุดท้ายแล้วก็ อยากให้เราเข้าใจเรื่องของการ ใช้ดิจิทัลเพื่อความมั่นคงปลอดภัยก็คือตัวกฎหมาย PDPA นั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นการป้องกันคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนอะโดยเฉพาะการที่เราเป็นครูแล้วเราถ่ายรูปนักเรียนแล้วเราเอาไปแชร์หรือไม่ว่าจะเป็นผลงานนักเรียนที่เอ๊ะอันนี้ผลงานตลกจังเลยตอบอะไรมาเราจะเห็นเว็บเราจะเห็นเยอะแยะบนโลกออนไลน์เนอะแล้วก็ถ่ายติดชื่อนามสกุลเข้าไปด้วยเนี่ย ก็ไม่เหมาะสมนะฮะ ก็ไม่เหมาะสมเนอะ นะหรือถ่ายรูปมาแล้วติดนักเรียนไปด้วยแล้วก็เอาไปโพสต์ลงเนี่ยก็ดูซิว่ามัน เหมาะสมหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเหมาะสมหรือเปล่าควรจะทำหรือเปล่าถ้าเป็นการถ่ายรูปลงไปเพื่อประชาสัมพันธ์การ เชิดชูนะครับนักเรียนไปรับรางวัลมาทำอะไรประสบความสำเร็จเนี่ยถ่ายด้วยกันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลย นะครับแต่ถ้าถ่ายแล้วเนี่ยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลที่อยู่ในรูปเนี่ยเกิดความเสียหายด้วยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ต้องระวังเพราะว่ามีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราอาจจะเห็นบนโลกออนไลน์เยอะแยะเนอะเมื่อครูสั่งการบ้านให้คัดคำว่าแม่เนี่ยนะฮะหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยแล้วเด็กๆทำแบบนี้มาโอ้คุณครูก็ขำตลกนะครับถ่ายรูปผลงานนักเรียนแล้วก็ไปแชร์บนโซเชียลโดยที่มีชื่อนามสกุลของเขาปรากฏอยู่ ลองคิดดูว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเป็นลูกเป็นหลานของเราแล้วมีชื่อนามสกุลปรากฏอยู่แล้วเรารู้ว่าเป็นใครที่เป็นลูกหลานเราเนี่ยเราจะรู้สึกอย่างไรใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมครับ นี่ก็ฝาก ทุกท่านไว้ทั้งหมดนี้ก็คือตัว Digital Literacy นะครับที่ อยากจะให้ทุกท่านเข้าใจแล้วก็ถึงกรอบแนวคิดของมันแล้วก็เอามันไปปรับใช้รวมถึงถ้าเป็นคุณครูก็อยากจะให้เอาไปแนะนำนักเรียนให้มีทักษะทางด้านนี้ที่สำคัญก็คือสามารถ รู้เท่าทันสื่อและก็ป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายที่จะเกิดกับเราบนโลกออนไลน์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสวัสดีครับ